Suptarkids ติดดาว
ทุกทักคิดติดาว Merry Christmas and Happy New Year 2026 ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และเดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับผมน้องเชนนะครับอายุ 11 ปีครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขอ้วนท้วมสมบูรณ์นะคะ
สวัสดีค่ะ Hello, my name is Celine and it's about to be New Year's Eve. So I'm going to wish you a happy new year. I hope that you work hard and succeed in anything you would like to do. And I also hope that you study hard, have good grades, and make sure to do whatever you want as long as it doesn't hurt anybody, and make sure that it's fun and make sure that everybody's having a great time with you.
สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ผมจะมาอวยพรครับ ขอให้สอบเข้าโรงเรียนม.4 หรือม.1 ให้ได้นะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพดี โชคลาภโชคดี ร่ำรวยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ริบบิ้นเองนะคะ วันนี้จะมาอวยพรปีใหม่ ขอให้ทุกคนน่ารักสดใสมีความสุขเหมือนหนูนะคะ อย่าลืมติดตามหนูที่ช่อง 8 ซุปตาคิดติดดาวค่ะ สวัสดีค่ะ นี่น้องดาเนียเองนะคะ วันนี้ ดาเนียขอมาอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนน่ารัก แจ่มใส ร่าเริง มีความสุขเหมือนน้องด้านเนี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องไออุ่นนะคะ และก็ ไอชิวครับ วันนี้เราจะมาอวยพรวันปีใหม่กันนะคะ ขอให้ทุกคนมี ความสุขและก็ โชคดีเฮงๆนะคะ Happy New Year Hello guys Happy New Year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 .
ทำยังไงจะให้เธอมีใจ อยากเข้าไป ข้างในหัวใจเธอ ชอบเธอนะ ในวันแรกเจอ อยากให้เธอเปิดใจรับฉันไว้
เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดละมั้งเนี่ย
เป็นไง
เซเซเซคา
เป่าไล่มาที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ เป็นไง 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 เป็นไง
เป็นยังไงรู้สึกได้ไหมเธอ เห็นเบลอเบลอเมื่อเจอคาถาไป ใช้ได้ผล เห็นเธอมีใจ มาสิไปผจญภัยด้วยกันไง
เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่มนต์ไล่มนต์ระวังเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง